โอเค สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ทำไปเป็นเวลา1ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆห่อขนมนะคะ นี่ ในสองอันนี้ก็จะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ เป็น figure นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเราจะอัด กระดุมเข้าไปข้างในนะคะ มันจะได้ไม่อยู่ นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยชอบการนำเสนออันนี้มาก วางไว้ก่อนนะ นี่จะอันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นซองจดหมายนะคะ ก็มีการตกแต่งกระดุม ซึ่งอันนี้ไม่รั่วด้วย ก็คือถอดหัวใจอันนี้ออกมาแปะไว้ก่อน แล้วก็สามารถใส่ของในนี้ได้นะคะ เช่นเราจะใส่อันนี้ก็ใส่ลงมาในนี้ค่ะ มันจะไม่รั่วนะคะนี่ มันจะอยู่ในช่องนี้ก็จะไม่รั่วเนาะ แล้วก็เวลาจะปิดก็คือใส่ลงมาในนี้นะคะ แล้วก็เอาหัวใจมาปิดประทับตาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้ใช้เวลาเยอะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าทำหลายชุดมากนะคะ
นี่วัสดุเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นกระดาษแข็งกับกระดาษธรรมดาค่ะ นี่นะคะ ก็คือจะมีสายสีกระดาษสีชมพูเป็นกระดาษแข็งนะคะ ก็คือตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์สามารถใส่ได้2ช่องนะคะ เอาแบงค์มาพับๆแล้วก็ใส่ไป ตรงนี้จะเป็นกระดาษธรรมดานะคะ สีขาว แต่ว่าพอเอามาพับแล้วมันก็จะแข็งขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสายเอาไว้ห้อย เวลาจะเก็บก็ สอดเข้าไปในสายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด ขอบคุณค่ะ